อันนี้แม่ให้แห้ง อ่ะ อันนี้มาม่าให้สโนไวท์ค่ะ มาม่าให้แห้ง สโนไวท์หมดยังคะ แห้ง แม่ให้ลูกสโนไวท์ลูก เนี่ยนมอัดเม็ดเอาป่ะ มาแม่ป้อน มาลูกมา อ่ะแห้งอ่ะ นมอัดเม็ด แห้งอีกป่ะลูก แห้งอ่ะ แห้งครับ แห้ง อ่ะ แม่ป้อนลูก อ่ะแห้งอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะแห้งอ่ะ แห้งเอาป่ะ อ่ะ แห้งอ่ะ แม่ให้ แห้งครับ แห้ง อ่ะ ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ หนูไว้อ่ะ อ่ะ หิวน้ำเว้ยลูกหมา กินข้าวลูก เอานี่น้ำตับนะ แล้วก็มีหนังไก่นะยุก อยู่ยุยอยู่ อยู่อยู่พี่แห้งยังไม่มาเลย พี่แห้ง อันนี้ของพี่แห้ง กินเลยลูก กินเลยลูก แห้งชอบกินยี่ห้อนี้ใช่ไหม เอาเปล่า เอาเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาม่าแกะให้ ให้เปอร์ อ่ะ นี่ให้โนไว้ อ่ะแห้งมาหาแม่มา แห้งมา ให้แห้ง แห้งชอบกินยี่ห้อนี้ เอ้ย อ่ะ อันนี้ให้โนไว้ โนไว้ก็ชอบใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้แม่ให้แห้ง เอ้ย อ่ะ โนไว้กินเยอะละ เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวโนไว้เสียใจ อ่ะ แม่ให้แห้ง แห้งชอบกินยี่ห้อนี้ เมื่อกี้เอายี่ห้อนั้นแห้งไม่กิน อ่ะ เอ้ย อ่ะ เอ้ย อ่ะ อันโนไว้คะ โนไว้กินไปเยอะแล้ว อ่ะ เอ้ย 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 อ่ะ เอ้ย อ่ะ โนไว้ last one อ่ะ หมดแล้วลูก อ่ะเปอร์ แม่ให้แห้งครับ เออ เอามาให้สโนไว้ กินดีๆลูก กินดีๆ มาหามาม่าตรงนี้ลูก กินกับมือแม่ ระวังหล่นพื้นลูก อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วลูก เดี๋ยวแม่แกะนมอัดเม็ดป้อนนะ บุญรักษาพาคุ้มครองนะลูก เจ้าแห้ง
เจ๊ดูว่าก่อนนะ
เอาไว้คะเนี่ยนมอัดเม็ดแม่ให้หนูกินทั้งถุงเลย กินเลยลูก กินทั้งถุงเลยลูก <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวอีกถุงหนึ่งให้พี่แห้ง นะอาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งลูกนะ กินเลยลูกหนูไว้กินนะคะอาจุยอาจุยแม่รักหนูนะลูกลูกสาวแม่อาจุยอาจุยนี่ข้าวหนูนะกินให้หมดนะลูก อันนี้แม่ให้แห้งคนเดียวเลยนะคะ นมอัดเม็ดอ่ะแม่ให้ลูกกินเลย กินเลยแม่ให้หนูคนเดียวเลยกินเลยลูกไม่มีใครแย่งทั้งถุงเลยลูก ของโปรดแห้งกินให้หมดนะคะแห้งแห่งเมืองจำลองอาทิตย์หนึ่งเราเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ กินให้หมดเลยลูกหมดละ แห้งอ่ะแล้วจุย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 แห้งอ่ะจุยจุย เอามาให้แห้งเอ้ยเอามาให้แห้งอ่ะลูกอ่ะ จุยจุยจุย จุย จุยอร่อยป่ะลูกอร่อยอร่อยอร่อยหมาม่ามีนมอัดเม็ดให้ด้วยรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอ่ะลูกอ่ะรอจุยจุย เอามาให้ ขนมแท่ง อันนี้ของพี่แห้งขาวของพี่แห้งขาวครับกินอะไรครับผมมาตุ๋ยอะตุ๋ยมีไก่ด้วยกินเลยลูก กินนะกินนะลูกนะแห้งกินนะลูก แห้งแห่งเมืองจำลองอะเจ๋ยอะเจ๋ยกินเลยลูกสาวแม่มากินข้าวค่ะลูกสาวแม่ค่ะกินข้าวนะคะ กินข้าวค่ะ เก่งมากโนไว้เก่งมากเลยเก่งที่สุดเลยโนไว้เก่งที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยกินเลยลูกกินเลยลูกกินอะไรก่อนดี อัน แห้งบอกหมอว่าไม่รู้หนูจะกินอะไรก่อนอโนไว้คะอโนไว้จะกินอะไรก่อนดีคะ กินนมอัดเม็ดหรือจะกินอะไรคะ นะลูกอันนั้นยากันยุงลูกหมอมาซื้อยากันยุงมาให้ยุงจะได้ไม่กัดนะ หมอมาแกะนมอัดเม็ดให้แห้งนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวหมอมาแกะนมอัดเม็ดให้แห้งค่ะเอาจำไว้กินด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวหมอมาเทให้ ต้องแห้งใจเย็นๆสิลูกเดี๋ยวหมอมาป้อนหมอมาป้อนลูกหมอมาป้อนหมอมาป้อนโอ้ยย่อย ให้ชิโนไว้ด้วย เอาแห้งอย่ากินเองสิต้องให้หมอมาเป็นคนป้อนสิ เนี่ย หมอมาป้อนอายุยอายุย ดูไว้คะ แห้งลูก ชิโนไว้คะ แหมพวกนี้นี่ชอบกินนมอัดเม็ดมากเลยเนี่ยอายุยอายุย อายุยอายุย แห้งไม่ได้ต้องรอคุณแม่ค่ะคุณแม่ต้องเป็นคนป้อนค่ะอายุยอายุย อายุยอายุยไอแห้งไม่ได้ค่ะแห้งต้องรอแม่ค่ะห้ามใจร้อนค่ะลูกอายุยอายุย อายุยอายุย อายุยอายุยอ่ะอะไรวะ อายุยอายุย <laughs> แห้งอ่ะลูก อ่ะเร็ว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 แม่ให้เร็วเร็ว2 เม็ดเร็ว อายุอายุ อายุอายุเออน้อยใจน้อยใจอายุอายุจะแกะอีกห่อหนึ่งนะ เดี๋ยวหมอมาแกะให้อีกห่อหนึ่งนะครับโอเคโอเคเอาอีกว่า เอาอีกว่า แห้งเอาอีกว่าเนี่ยเนี่ยหมอมามีอีกห่อหนึ่งเนี่ย แห้งแห้ง อันนี้ไหมครับ เอาป่ะ อิ่มแล้วดิ เอาไหมลูก อยู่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  กินข้าวป่ะลูก อันนี้ของสโนไวท์ค่ะ อันนี้ของแห้งค่ะ อันนี้ของสโนไวท์ค่ะ นี่ของแห้งค่ะสโนไวท์ค่ะสโนไวท์ค่ะ อ่ะอันนี้ของแห้งเลยอ่ะ แห้งอ่ะสโนไวท์ค่ะ อันนี้ของแห้งลูกสโนไวท์ค่ะ อ่ะแห้งอ่ะสโนไวท์ค่ะ อ่ะแห้งลูก แห้งครับแห้ง กินสโนไวท์ค่ะ พี่แห้งอ่ะหมดละหมดละอ่ะ พอแล้วนะ หมดแล้วนะคะลูกสาวแม่อะจื๋อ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 จื๋อ ไหนรักหมาม่าทำไงคะสโนไวท์สโนไวท์รักหมาม่าทำไงคะ ไหนสโนไวท์รักหมาม่าทำไงจุ๊บจุ๊บก่อนแล้ว จุ๊บก่อน